ครับผมบัดนี้ผมกลับมากับไทยมีมดนะครับไปใช้ไทยมีมดนี่
ไปดูกันแข่งเรือ
ไปพาไปเบิ่ง
ไปกัน
เบิ่งแข่งเรือบ่ครับพี่น้องบรรยากาศในวัดในว่าครับพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งพาไทยมีมดไปเบิ่งอันรถแห่ เขามีงานอันคล้ายๆว่าแห่อัน ไม่อย่างว่าเกินแข่งเรือเนาะ แล้วเขาไปเบิ่งครับบัดนี้ เดี๋ยวเขาย่างลัดไป ย่างลัดกำแพงไป เออย่างคันนี้ก็ได้ เดี๋ยวลงป่องนี่เนี่ยออกมาทางนี้ดีกว่า นี่ครับจะเคยเห็นบรรยากาศบรรยากาศครับ นี่เสียงเสียงดังตุ้มๆอยู่พุ่น รถแห่ ฮะ ชิงช่องไปสั้น นี่ครับผม ตอนนี้ผมกับไทยมีมดนะครับกำลังสิไปเที่ยวงานนะครับมาเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศในการที่ นะครับได้ยินเสียงเครื่องเสียงนะครับผมเนาะ นี่ออกมาจากวัดจากวานะครับพี่น้อง อย่างก่อนไม่เห็นเขาสิโมมีเห็นคนถ่ายรูป โอ้เครื่องเสียงเปิด ไปได้ไทยมดเครื่องเสียงครับวะ เออไป โอ้ยตุ่มๆนะครับเครื่องเสียงนะครับเสียงตุ้มๆนะครับผม มีฮอตบังไพ่น้อยนะครับผม <laughs> มาลีสำรอดแล้วเนี่ย สิพาไทยไม่สิพาไทยไม่มดมาเบิ่งเครื่องเสียงนะครับผม
กำลังใจ ไปครับทีมเรือทีมเรือแต่ละลำนะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องเซ็งกัน นะครับ
บรรยากาศเครื่องเสียงครับ
ปึ้งตุ่มเปิ้ลตุ่ม มาบึ่งเขาช่วงเรือพายที่มาบึ่งเขาช่วงเรือพายคนทั้งหลาย
สิพาย่างเบิ่ง หิมสะ
คนทั้งหลายเป็นพันเป็นหมื่นดังคือขึ้นเสียงของเสียง
เขาพายแบบนี้พายเรือ
เสียงก้องเสียงบอก
บรรยากาศ
คือก้องงาน
คนก็เต็มสระนะครับ เขาเข้าไปในพุ่มเลย
ค่อยอยากได้เอิ้นเปล่าขึ้นมาไอ้อยากได้เอิ้นค่อยขึ้นมามีปัญหานะครับ ไม่มีครับไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าเบิ่งสิครับมาเบิ่งมันจะเป็นช่วยกัน ต้องยอมรับการตัดสินนะครับเพราะว่า ทางท่านสุทัศน์พูดธรรมนะครับคณะกรรมการตัดสินนะครับ ที่ขาดนะครับผู้ปัญหาพี่น้อง ยอมรับนะครับยอมรับนะครับ
ครับแข่งเรือนะครับตอนนี้เนาะ
ใครยังไม่รู้นะครับว่าใครนะเอาตามกติกานะครับ เอาตามกติกา
มากับไทยมีมดที่เก้า ฮะ
เอาตามกติกานะครับอย่าประท้วงนะครับพี่น้องอย่าประท้วงอย่าอะไรนะครับ โอเคนะโอเคครับถูกต้องครับถูกต้องผม โอเคนะครับแสดงความดีใจนะครับกับเรือนะครับร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามและร่องน้ำที่สี่นะครับ
มีแมงทอดทอดนะครับวันนี้
ชาย
บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็
พาไล่เจ้าคุณรอบชิงชนะเลิศครับ ให้ท่านนำลูกเรือนะครับนำเรือไปยังจุดปล่อยเรือเลย
ผมว่าเพื่อนมาโปกนะ
นะครับ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับรอบชิงชนะเลิศประเภททีมหญิงเรียบร้อยแล้วและผลอยู่ในมือแล้วตอนนี้ นะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ให้ทาง รอบชิงชนะเลิศประเภททีมชายนะครับเร่งเรือลงไปก่อนนะครับหลังจากที่ผมประชาสัมพันธ์นะครับผมก็จะให้ ดีเจสาวแสนสวยนะครับได้ประกาศผลใจเย็นใจเย็นนะครับ ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ
หามองนั่งเขาไปเนี่ย
ชิงชนะเลิศ
หามองนั่งเขา
ทีมหญิงเมื่อกี้
บ้านมะโปก นี่แหละครับกดสิ้นนะครับผม อันนี้มันเป็นสลัก เราก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม เอามาบ่ต้องใกล้เครื่องเสียงไร